สำหรับอัปเดตนี้ฮะเป็นอัปเดตที่ เขาได้ทำมาอย่างยาวนานมากที่สุดนั่นคืออัปเดตที่3ฮะและ ชื่อว่า Poppy Playtime 3 Explore ทุกคนเกม ที่มีกราฟิกเกมที่ คนสร้างอ่ะเขาทำได้อย่างยาวนานจนถึงปัจจุบันนี้ฮะเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยฮะ นั่นแหละตอนนี้ผมก็ปรับเป็นคุณภาพกราฟิกไปเป็นสูงสุดแล้วทุกคนเพราะว่า คอมผมมันนี่มัน render นี่ฮะกราฟิกได้สูงสุดมากที่สุดแล้วแต่เรียกได้ว่าทรัพยากรมัน ดูก่อน อ๋ออันนี้ถ้ามันไม่กินโอเคอาจจะเห็นว่ามันลบไปเพราะว่าอะไรทุกคนเดี๋ยวผมบอกเหตุ เดี๋ยวจะบอกให้ เนื่องจากอุปกรณ์เคลื่อนที่อย่างมือถือหรือคอมพิวเตอร์รุ่นเก่าจะทำ และให้เอามารวมกันเลยตอนแบบนี้มันก็จะทำให้ทรัพยากร โทรศัพท์ เรียกว่าอะไร เรียกว่าอะไรโทรศัพท์แบบไม่มีคุณภาพหรือ คอมพิวเตอร์คุณภาพต่ำผม ทางผู้สร้างเลยก็ต้อง เรียกว่าอะไรอ่ะแบบนึงนะ ก็ เขาก็เลยแยก map ไปเลยทุกคนเดี๋ยวเหตุผลตั้งแต่เข้าไอ้นี่ทุกคน เดี๋ยว อันนี้ก็คือเรากดไป ได้ทุกคน พอมาตรงนี้จะเห็นได้ว่ามันเป็นห้องบดขยะทุกคนเพราะว่าผมเคยโดน เดี๋ยวขึ้นไลฟ์ให้ดูเลย อันนี้แหละแต่ปกตินี่ก็เป็นเครื่องที่ record นะฮะแต่วันนี้เขาทำการย้ายฮะ และมีเจ้าบับเบิ้ลกับบับเบิ้ลแฟน หนึ่ง อีกตัว เป็นสมัยเตอร์ตัวหนึ่งซึ่งอันนี้จะให้แบบนะทุกคน แบบที่แบบให้เราทุกคนนี่ฮะเป็นห้องบดขยะนะทุกคนปกติจะมีมือใช่ไหมแต่ว่าไม่มีนะทุกคน โอ้โหวิ่งเร็วมาก อันนี้ฮะเขาบอกว่าอัปเดตนี้กำลังสร้างอยู่นะ เราก็สามารถไปดูได้ทุกคน ไปปุ๊บแล้วก็ เดี๋ยว เนี่ยจะตกโลกครับ แต่ว่ายังไม่หมดเท่านั้นฮะมันจะเปลี่ยน map เป็น map อื่นนะทุกคน สาเหตุที่ทำแบบนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าทรัพยากรของมือถือมันจะทำให้ทำงานหนักหรือไม่ก็คอมคุณภาพต่ำเลยต้องขอแยกเป็น map เลยทุกคนเฮ้ยคุณสร้างนี่ก็ใช้ได้ฮะ โอเคไว้ใจคนได้ดีฮะ อันนี้ก็เหมือนเดิมฮะแต่ผมเพิ่มเติมคือวิ่งกันเลย อันนี้คือแคร์ผมเปิดกราฟิกสุดแล้วทุกคน โอเค ผมเทสอยู่หลังจาก อัปเดตใหม่ๆเขาบอกว่าวันนี้ โอ้ผมเคยไปดูในคอมเมนต์ที่โพสต์มามันสามารถ ใช้ในตอนปัจจุบันนี้ เมื่ออดีตก่อนคือนี่มันเข้าไม่ได้ โอ้เดี๋ยวนะ เปลี่ยน map อีกแล้วเหรอ ว้าวเปลี่ยน map ใช่ ก็เปลี่ยน map ทุกรอบทุกคน ไม่งั้นมันจะไอ้นี่ช่วยจะ ไอ้นี่ทุกคนมัน จะระเบิดตุ้มทุกคน เอาละหลังจาก หลังเปิดเรียบร้อย โอ้โหแล้วเดี๋ยวนะ คือ ดูเหมือนแบบนี้จะไม่มีเตียงให้เราวิ่งเสือแสดงมันก็หมายความว่าผมต้องเดินไปใช่ไหม ผมสยองครับ เป็น แก๊ส เหมือนมากในแมปเหมือนในแมปมาก แต่ถ้ามียูทูบเบอร์ดังๆมาเล่นแบบนี้ผมว่านับถือนะแต่นี่ผมดูยูทูบเบอร์นี้แน่เฉยเล่นนะเนี่ย คิดว่า ทุกคน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมจะ fast forward ไปแล้วกันนะคน เออใช่ตรงนี้ ผมจำได้มันจะมีตรงนึง อ่ะ ดูเหมือน
You need to run.
อ๋อ เป็นแค่กดวิทยุ
For planet this body all the more sick.
เอ้ยชู
We look forward to clearing his good name, both in the public eye and in the eyes of the law.
โอ้ แพ้แอร์ ด้วย แอร์ เย็นมาก ทุกคน จริง
Stay tuned for more. Following recent events, Playtime Co. was asked.
ๆเริ่มจะโอเคมาพูดต่อ โอ้โห เสียงเคาะประตู ข้างหน้าจะเป็น แดงด้วย เดี๋ยวไม่คุ้นแฮะ ปกติจะเล่น ปกติเกมจริงมันน่าจะ เอ๊ะเดี๋ยว โอ้โหเขาประตูอะไร โอ้โหไฟแดงด้วย เดี๋ยว เอ๊ะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะมันคืออะไรทำไมมันสว่างตรงนั้นอะ เป็นสีขาวด้วยแฮะ เดี๋ยวบอก มันไม่วนด้วยอันนี้ ปกติจะวนปกติมันจะวนแบบนี้แหละทำให้ตาลายทุกคนแต่นี่เขาปรับแบบว่า ไม่ให้วนนะทุกคนจริงๆ กดแล้วไปทางขวาโอ้โห อันนี้ ผมต้อง fast forward ไปอีกรอบทุกคน
Get up, get up.
เข้ามาได้ด้วยตรงนี้มันคือ ปกติจะเข้าไม่ได้ตรงนี้แต่ว่ามันมีกระจก ไม่แน่นะเพราะว่าผู้สร้างอาจจะใส่กระจกตรงนี้ก็ได้
Get up, get up.
แม่เรือสักขาลากเชียวโอ้โห อันนี้เป็นฮักกี้วักกี้ไนท์แมร์ เกมเพย์พอร์ต
Welcome home.
โอ้โห อ่า มันจะเป็นท่าเดินแต่นี่ มา เป็นไนท์แมร์เลย ตาย เดี๋ยว โดนไม่ได้หรอ โอ้
Welcome home.
โอ้เป็นได้โอ้โห แล้วอุตส่าห์ไปเห็นอันที่ว่าจับไม่ได้ก็จะ ปกติมันจะต้องจับตัวได้แต่นี่ไม่มี เดี๋ยวเร็ว แค่เร็วไง แต่ผมวิ่งวิ่งไวอยู่แหละ โอเคไฟเขียว คือ teleport อีกแล้วเหรอ เยี่ยมนั่นไง อันนี้มีสอง ซึ่งอันนี้ ผมให้ดาวไว้บน puzzle ผมว่าชัวร์ ผมว่าชัวร์ของมันเป็น Home Sweet Home โอ้แต่ก็โหลดช้าใช้ได้ฮะ มา โหลดช้าใช้ได้ปกติมันจะ มี โอ้มีพิกกี้เก็บมาเก็บมา แล้วไอ้ตัวเหลืองไปอยู่ไหนเนี่ยลืม อ้าวอยู่ระหว่างการสร้าง โอ้ my god เดี๋ยว อันนี้อะไรอ่ะ เปิดประตูไม่ได้ด้วย ทำไงอะครับ เอาไงดี ดูเหมือนว่าตัวน่าจะดูนี่ทางเดียวคือ อีจอยเจอกัน อีกรอบ โอเคท่านผู้ชมรู้สึกว่าอัปเดตนี้ผมก็จะทิ้งไว้ประมาณนี้แล้วกันทุกคนจริงๆมันก็มี Nightmare Smiling Critters Nightmare ภาค2แต่เดี๋ยวผมจะทำอีกทีนะทุกคนก็ เท่านี้ครับผมขอเก็บเวลาไปพอสมควรแล้วนะฮะก็ต้องขอกล่าวปิดคลิป เพียงเท่านี้ก่อนนะทุกคนซึ่ง เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายครับบาย let's go ไปเลย